สวีดัสสวัสดีด้วยครับ ผมฟิชเชอร์จากช่อง OCLamkung นะ วันนี้เราเข้ามาใน game หกสิบ Seconds ใน Roblox อีกแล้วนะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำ challenge ก็คือ เราจะไม่ซ่อม งงไหม ดูชื่อแบบไม่ดูหน้าไม่ดูหน้าดูเลยเนาะก็คือเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายก่อนนะ สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ ไม่ว่าจะเป็นท่อพังหรือ <coughs> เพดานพังอะไรอ่ะ ผมจะไม่ทำการซ่อมหรือส้วมตันส้วมตันหรือส้วมพังนะ ผมจะไม่ซ่อม ผมอยากรู้ว่าถ้าเราไม่ซ่อมแล้วผลลัพธ์อ่ะมันจะเป็นอะไรเอาจริงไม่มีใครลองเลยนะ เดี๋ยวผมมาลองดูกันดีกว่า เอ่อส่วนของที่จะเอาไปก็ เอ่อน่าจะเป็นทางด้านอาวุธมากกว่า โอเคไปเอาอาวุธโอ้เจอพอดี อาหารน้ำสเปรย์แต่ได้นั่นก็ไก่แก๊สด้วยอืม <coughs> เอามาให้หมด เอามาให้หมดปุ๊บ มีอะไรผมเอาหมดนะปุ๊บ ไม่มีแบตเตอรี่ โอเค แบตเตอรี่สักอันก็ยังดี อาวุธอะโอ้ ตรงนี้มีหน้ากากแก๊ส โอเค ไม่ทัน อาหารแล้วกัน หน้ากากแก๊สเอามาไม่ทันอย่างน้อยก็ได้อาวุธ ไม่เป็นไร อืมฮึอืมเข้ามาเลยแล้วกัน วันนี้ไม่ค่อยมีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวแต่เราต้องไปหาอาหารก่อนนี่ <coughs> โอเค ลุยโลด โอ้ ปิดเลย คนบ้า แบตเตอรี่มีอยู่อันหนึ่งนะ น่าจะพอได้อยู่ ผมน่าจะไปเอาทางด้านเป็นอาหาร อืม อาหารอย่างเดียวละ อาหารน้ำ อย่างละสอง เพราะผมได้เก็บได้แค่สี่ช่อง อีกอย่างผมไม่มีหน้ากากแก๊สและกระเป๋า ผมต้องรีบไปรีบกลับ อืม ไป let's go โอ้โห แล้วด่านนี้ด้วย คือคือต้องมีอะไรติดมือผมอะไม่งั้นผมไม่กลับแน่นอน โอ้เขาไม่เห็น เดือดเจี๊ยกเอ้ย เอ้า เอ้า ติด เออ เออ ขอ ขอ ของกิน ไปแล้ว โชคดีครับผม <coughs> รีบไปรีบกลับท่านผู้ชม ตอนนี้เราไม่มีหน้ากากกับแก๊สด้วย ยืดแล้วผมอยากไปหาแบตเตอรี่อีกอันหนึ่งด้วย โอ้ อันนี้อีกแล้ว โอเค คนบ้าไปแล้ว เนี่ย อันนี้เราจะไม่ <coughs> เราจะทำ challenge ก็คือเราจะไม่ซ่อมมันนะ เราจะปล่อยไว้ โอ้โห โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ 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 ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม กูจะตาย กูจะตาย อือ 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 โอ้ อยู่ดีก็พังมา เราเจอไอ้สีแดงนี่เราแค่ยืนอยู่เฉยๆนะท่านผู้ชม พยายามอย่าหันกล้องด้วย แค่อยู่เฉยๆเลย เดี๋ยวมันจะมีเป็นแบบตอนมันกลับด้วย เห็นไหม เรียบร้อย เอ่อ ตอนนี้เพดานพังนะครับผม แล้วก็อันนี้สามารถใช้ toolbox ได้ ผมมี toolbox อยู่ ผมไม่ใช้หรอกนะ อันนี้พังผมปล่อยเลย ผมอยากรู้ว่าถ้าเราปล่อยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไอ้ท่อนี้ผมก็ต้องตรวจเช็คนะ เพราะไม่งั้นผมอยู่ยาวไม่ได้แน่ ถ้า ถ้าแมงมุมกับหนูโผล่มา เดี๋ยวมาดูกันดิว่าเมลมีอะไรไหม โอเค เมลไม่มีอะไร เดี๋ยวเรานอนข้ามมาเลยแล้วกัน อืม ไม่ค่อยมีมีอะไรพิเศษ เพดานพังสองจุดแล้วท่านผู้ชม เราก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมนะ ใครมาอีกอ่ะ อื้อหือ เล่นกันเลยล่ะ เริ่มสิ เริ่มเลย เริ่มสิพี่ โอเค มา อืม เรียบร้อย พังไปสองจุดนะ เพดานพัง โอ้ มนุษย์หมาป่า เพดานพังนะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นแบบไอ้พวกที่มันออกมาเมื่อกี้นี้ เป็น broken ceiling เดี๋ยวผมจะได้น่าจะได้ fight กับหมาป่าแล้วล่ะ อีกอีกสักพักอะท่านผู้ชม โอ้ค่าสติผมมันหวบเร็วมากเลยอะ นอนต่อ โอเคเติมแล้วไปกินน้ำก่อน อืม ผมจะปล่อยไว้เลยนะ ไม่ซ่อมเนาะ อืม น้ำสี่เลยเหรอ น้ำสี่ถูบอกหนึ่ง อาหารสี่ อาหารสี่ได้อะ เฮ้ย เหี้ยตกใจ นี่ไง อืม อืม โอ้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  อืม อืม ตกใจหมด อื้อหือ เลือดครึ่งหลอดเลย อืม ลองเช็คท่อเรื่อยๆ เราจะนอนแบบข้ามวันรัวๆเลยนะท่านผู้ชม เมคคิดสองอันเพื่อแลกกับอาวุธนะ ผมมีเมคคิดสองอันแต่ผมต้องกันไว้ว่ะ ไม่น่าเอาอะไม่คุ้ม แล้วทำไมค่าสติผมมันหวบเร็วเร็ว ไม่ได้ก็นอนมาแล้วนะ หรือแบบ พอเราไม่ซ่อมของแล้ว แบบป้านเราใกล้พังแล้วเรารู้สึกแบบง่วงนอนหนักเหรอ เนี่ยมันลดเร็วมากเลยอะ แบตเตอรี่จะหมดแล้วด้วย อืม หึ มีตัวอะไรท่อ อืม เมื่อกี้ได้เสียงกล้อง หากล้องก่อน เนี่ยเจอละ ผมนอนยาวเลย ผมอยากรู้ว่าถ้าเรานอนไปแล้วแบบไม่ซ่อมอะไรเลย มันมันจะเราจะไปได้กี่วัน วันที่เจ็ดเลยเหรอ หึ ได้ยินเสียง อืม เดี๋ยวผมไปกินอาหารกัน อันนี้ต้องปิดว่ะ โอเค ออกไปได้แล้ว เดี๋ยวเราออกไป ไปหาแบตเตอรี่ จัดได้อาหารด้วยแหละ แต่ว่าพอพอไหว โอ้โห จุ่มหน้าเลยพี่ เมคคิดยังพอไหวอยู่ แต่แบตเตอรี่ยังไม่ไหวแล้ว ต้องไปหาแบตเตอรี่ โอ้ เพื่อนใหม่เหรอเนี่ย หึ มีเมลมาใหม่ด้วย สบู่อะไรอันนั้นอะ โอเค ไม่เป็นไร แบตเตอรี่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในห้องไอห้องมืดๆหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปหา ผมต้องรีบไป เนี่ย แล้วก็เอา แมนเดต ต้องไปหาแมนเดต เมดคิดอะ โหโชคยังดีนะที่มันไม่นี่ แต่ว่าเป็นสารกัมมันตรังสีดิ ผมต้องรีบไปแล้วป่ะ เมื่อกี้นี้เห็นอาหารอยู่นี่ ขอน้ำไปด้วย แล้วก็กลับเลย โอเค ครบแล้ว กลับเลยดีกว่า เมคคิดเรามี เมคคิดเรามีเหลือ เหลืออยู่สองอัน เดี๋ยวเราค่อยออกมาทีหลัง สองอันน่าจะพอไหวอยู่นะ ผมว่า โอ้ ใครมาเยี่ยมอีกเนี่ย โอ้ย ตัวตลกโง่เอ้ย ฉันละเกียดมือเจ๊ง รอกูแป๊บ Early feeling เอ่อ รู้สึกขนลุกนะ โอเค ผมเปิด แล้วจากนั้นผมไปฮิว เกือบตาย เกือบตาย อันนี้ผมแก้ไม่ได้ว่ะ อันนี้ไม่เคยแก้ได้เลยนะ เอาตรง เล่นไม่เป็น แล้วมันมีเวลาจับอีกอะ แล้วจะปิดทำไมพี่ มองไม่เห็นอยู่ เออ เออ เอ้ย อะไรอีกอะ กูโดนอะไรโดน damage โดนยิงเลือด วันที่แปดเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเรารอดมาได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรายังรอดมาได้ มีทั้ง toolbox มีทั้งอุปกรณ์มากมายและโซโล่ด้วย ถ้าเรามากันสี่คนอ่ะแล้วจะสรรอาหารดีๆผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้นะท่านผู้ชม เนี่ยวันที่แปดแล้วเดี๋ยวผมนอนเลย เอาเป็นวันที่เก้าดูดิ ไม่ไปถึงสิบวันหรือสิบห้าวันไหม ไอ้เมื่อกี้นี้เราโดนกล้องถ่ายรูปถ่ายแอบถ่ายเราต้องไปหากล้องถ่ายรูป เมื่อกี้นี้มันขึ้นคำว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน อืม เดี๋ยวเราไปกินน้ำก่อนนะ แต่ผมรู้สึกลาสองขอมันแบบ เหมือนต้องมีอะไรโผล่มาว่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้มันขึ้นแจ้งเตือนอยู่ โอ้แมงมุมเฮ้ยเรามีสเปรย์ใช้เลย เฮ้ยเดี๋ยวรอมันมาดีกว่า ไอ้มุมเมื่อกี้นี้ที่แมงมุมมันอยู่อ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะแบบมันไปเองนะมีสิทธิ์ ต้องให้มันอยู่แบบใกล้ท่อแบบใกล้ท่อจัดเลย อาหารโอเค ในวันที่เก้าเดี๋ยวเรานอนข้ามต่อเลย อืม เดี๋ยวเราต้องไปหากล้อง กล้องมันอยู่ไหนวะ อืมเอ้ย อะไรเนี่ย ทิมตาบอดแม่ง น่าเป็นคนบ้านะมันกัน อืม เราปิดเลยเราจะไม่สู้ไม่คิดเราไม่พอ นอนต่อเลย มันไม่มีอะไรนอนต่อไปเลย เอาแบบยาวๆเลยท่านผู้ชม ดูดิถ้าผมไม่ซ่อมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมไม่ซ่อมตั้งแต่ วันแรกๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้เสียงท่อแปลว่าต้องมีตัวอะไรผมมาในท่อแน่เลย เนี่ยสไปเดอร์ไอแมงมุมหายไปละ เดี๋ยวมาดูหนูดิไปยัง โหจุ่มขนาดนี้ไม่ต้องไป โอ้ ตัวผมตดใช่ไหม โอ้มีกลิ่นตัวไม่มีสบู่ด้วย เออฉีด อย่างนี้นะไม่สเปรย์ ต้องไปหาสบู่ว่ะแม่งเอ้ย อืมฆ่าแมงมุมมัน โอ้เก้าสิบวิเลยเหรอ โอเคเรียบร้อย กินอาหารก่อน อาหาร เสียงอะไร อาหารน้ำน้ำขาด แบตเตอรี่ขาด เนเทนเอ่อแอคแท็กเอาไว้พอดโอ้โห อืม อืม มีไหม เราต้องไปหาสบู่ด้วย <coughs> คราวนี้ถ้าเราออกไปนะท่านผู้ชม ก็คือจะมีเป็นเอ่อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่หนึ่งน้ำหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสบู่อีกหนึ่ง โอ้มันโผล่มาเรื่อยๆเลยปะ เฮ้ยมันโผล่มาเรื่อยๆจริงนะเนี่ยเพราะว่าตัวผมเหม็นใช่ไหมเนี่ย แบบตัวผมต้องอาบน้ำอะไรพวกเนี้ย อืม แล้วผมก็ต้องสู้กับมันไปเรื่อยๆจนกว่า โอ้โห ทั้งเสียงทั้งอะไรของมึงสุดยอดเลยวะเพื่อน คือแบบมึงไปขี้เหอะเลยนะ ปิดนะเราไม่สู้ อีกสิบวิท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปเอาสบู่ สบู่แบตเตอรี่น้ำโอเค เชี่ย ไก่ เดี๋ยวมันต้องมาตีเราแน่ไก่เวนเนี่ย ดูทรงละ นี่วันที่สิบสองแล้วนะท่านผู้ชม ไปเราออกไปได้เลยดิ เออเร่งฟิลเร่ง โอ้ มินินี่ อะไรอีกอะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอะ โอ้ยทั้งอ้วกทั้งอะไรเนี่ยกู แล้วเมื่อกี้ผมเผลอไปกดใช้ฮิวด้วยไงฮิวหมดเลยด้วย ใช่ไหมอ๋อไม่ฮิวยังไม่หมด สบู่แบตเตอรี่น้ำน้ำได้อยู่แล้ว กล้อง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  อืม ชิบหายลืมเอาไฟฉายมา คือเราเอาแบตเตอรี่ด้วยไงเราจะไปเอาแบตเตอรี่แต่เราต้องเอาไฟฉาย โอ้โหทั้งอ้วกทั้งอะไร อือหือทั้งตดด้วย มาเป็นเนื้อเลยเมื่อกี้เนี่ย คือแบบ โอ้โห มืดมากเลย ทางนี้ปะ โอ้พี่ไปขี้เหอะเอ้ยยังไงสบู่ เราต้องไปเอาแบตเตอรี่ป่ะ ไม่มีแบตเตอรี่ไม่ได้นะ อืมเอาน้ำมา ไม่คิดเรายังพอโอ้ตาย เราเต็มของไม่ดีครั้งหน้าเราต้องมีเป็นสบู่ด้วย ก็ challenge นี้เราทำได้สูงสุด สิบสาม วันนะ ส่วนใครอยากทำ challenge นี้ก็ไปทำได้นะ ก็คือแบบไม่ซ่อมอะไรเลย แล้วก็ เออ มีแค่นี้เนาะ ไม่ซ่อมพวกเพดาน ท่อน้ำ แต่ครั้งนี้ผมไม่เห็นท่อน้ำไอ้ส้วมตันเลยนะ แบบส้วมแตกอะ ถือว่าโชคดีอยู่ ก็มีอยู่แค่นี้แหละท่านผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้แม่งใน สิบสาม วันนี้แม่งเจออะไรก็ไม่รู้แบบเจอเยอะชิบหายทั้งมนุษย์หมาป่าทั้งนู่นนี่นั่น ก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจากช่อง OCLamkung และผมฟิชโชลาแค่นี้ไปก่อนขอบคุณครับ
Why do I try? Why do I try? Why do I try? Why do I try?